สปาร์คนาโนเนี่ยยามาฮ่าป่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องสปาร์คนาโน
พี่อ้วนพี่อ้วนยามาฮ่าไปแล้วนะ
ครับขอบคุณครับ
คงไม่ใช่รถชาวบ้านนะพี่
ที่เราเติมนี่มันรุ่นไหนอ่ะ
ต่อจากคันที่เก้าขวามือมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ระวังด้วยนะครับ
ครับครับ เอ้ฮอนด้าที่โตมันรุ่นไหน
มาแรงแซงโค้งเลย
พี่อ้วนเขาถามว่าฮอนด้าโป่งลึกอะรุ่นไหน
ไอ้รุ่นรุ่นนั้นรุ่นไม่มีเบรกพี่ฮอนด้าที่โป่งลึกเป็นรุ่นที่ไม่มีเบรก อ๋อเขาใช้ engine brake เปล่า
อืม มีเด็กด้วยมอมแมมเชียว
รุ่นนั้นเป็นฮอนด้าไฟฟ้าไม่ใช่ไม่มีเครื่องยนต์
พี่เอกต่อท้ายขบวนแล้วนะครับแจ้งด้านหน้า
โอ้ย
สงสัยนอนนอนตาเหลืองมันจะ ไม่ใช่ไปหาน้องโป่งลึกอยู่นะ
อืมขาออกต้องแตะแต่ไหม มา
ใส่เรื่องน็อตวิวอยู่เลยเนี่ย
เจอสารเนี้ย
ให้ถามตีเล็กดู
เนี่ยไปที่ปูออกของห้าสองหนึ่งเซเว่น
โอ้ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่เราที่ที่จำได้ไม่ใช่
จะเป็นน้องฟอร์ดเรนเจอร์
ใช่ผมว่ามันเป็น แถวตากกับน้องตากอะไรเงี้ย คันที่เก้าก้าวข้ามสะพานแล้วครับ
ของ
ทำไมมอเตอร์ไซค์ไม่ลงไปวะ
เออขบวนแรกมอเตอร์ไซค์จอดท้ายอยู่นะ คุณคุณภาพเลยเขาคุณภาพอยู่
มอเตอร์ไซค์เครื่องดับเลย
รถเขาไหลโตนั่นไงเห็นไหมเห็นยางไหม
อ๋อโอ้โห
ออกไปฟอร์จูเนอร์เปลี่ยน ข้างแล้วได้ได้แล้วครับข้างซ้าย
ผมติดมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับพี่อ้วน
เห็นกล้วย
ต่อจากคันที่เก้าระวังรถเอ่อโตโยต้านะครับเขาหลบให้อยู่ครับ
อืม
ขนกล้วย
อืม
จะเป็นกล้วยหักมุกหรือกล้วยตานียังไม่รู้นะ
อ๋อ ขนกล้วย อืม
อ๋อได้ขากลับได้นะครับกล้วยเนี่ยได้
กล้วยไข่ครับกล้วยไข่กล้วยไข่ ขอซื้อได้ไหมครับอยากได้อยากได้
เลยครับ
เดี๋ยวจัดให้มัดล็อก สี่สิบ นะครับ
ไข่ที่ไหนไม่เห็นไข่สักฟองเลย
กล้วยน้ำว้า
รถจอดฝั่งขวาครับ
แล้วเขาโฟวิวเหรอหัวเดียว
อ๋อ นี่ที่เอากล้วยลงอะ
อ่าโอ้
ถอยเข้าเลยออกอยู่นะระวังหน่อยนะเขาขนกล้วยอยู่ครับกล้วยนะ
ออปชั่นด้วยเหรอพี่ใช่ป่ะซูมเห็นออปชั่นป่ะ
กล้วยเต็มกล้วยลูกเบ้อเร่อเลย
อืม
อืม
ออปชั่นคันหนึ่งครับ แล้วมีไทเกอร์อีกคันหนึ่งครับ
ใช่ใช่มีรถจะลงไปนะระวังด้วยนะ
มีมอเตอร์ไซค์แซงขึ้นไปนะครับข้างหน้าระวังหน่อยนะครับ